โอ้ย ฟิตไง เมื่อวานตีแบตไม่มีความระบมเหรอ
ระบม
ลากผมมาออกกำลังกายด้วยเนี่ย
เขาบอกว่าหนามยาวต้องเอาหนามบง
จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ดูดูด้วยได้แผลด้วยเมื่อวาน
ดู
ตีแบตแต่ได้รับลูก
ได้ครับเขาจะเอามือวางรับไม่ให้บอลลงพื้นครับ มันใช่หรือเปล่า
คือมันเห็นว่ามันแต่คือมันไม่ได้มันต้องไปแล้วอ่ะ
มันต้องไปแล้วพุ่งมาซักแทบเสียบไปขอดข้างๆเลยนะฮะ ไม่ได้นะถ้าสนามปาเก้สนามยางให้ได้ได้สนามปูนไม่ได้นะคะโอเคไหม ส่วนสภาพของนายา วันนี้เขาลากหนูมาออกกำลังกายด้วยค่ะแม่ ไม่ไหวแล้วหลังแข็งมากเมื่อวานตีเยอะมาก
มันไม่ได
โดนเพื่อนแกล้งประเด็นอะแบตก็ตีกัน21แต้มแม่งนับไปแล้วมาไอ้เราไอ้เพนก็เฮียมัน21นะยกมือไหว้สุดฤทธิ์บอกเฮ้ยเพิ่ง11-7จะ11-7ได้ไงตีทั้งออกทั้งตีทั้งเสียเล่นไปสรุป31แต้ม
้
โอ้ยดีคนตัดกระเพาะมาไม่เป็นลมตาย คือตอนหลังไอ้เพนช็อตแล้วอะไอ้เพนไม่แบบไม่เดินไม่ยืนนิ่งหัวเราะอย่างเดียวสติหลุดแล้วอะ
ยืนดู คือ พี่เพชรบอกว่าถูกเซตมาแค่21แต้ม <laughs> หลังจากนั้นไม่รู้เรื่อง
แล้วคิดสภาพนางนัดคือตีแบตครั้งสุดท้ายคือก่อนรถชน จ้ะกี่เดือนแล้วคะ แล้ววันนี้สภาพหลังของดิฉันสภาพ
ออกกำลังกายครั้งสุดท้ายก็หลังจากถูกรถชน
ตูด บ้าตอนเขาเก็บตัวโควิดเขาออกกำลังกายในห้อง ไปดูเลยน่ะลูกเวทยังอยู่เลยขี้ฝุ่นเต็มเลย
<laughs> โอ้โหจะว่าไปแผ่นนี้ก็มีแต่แป้งเออ
ขี้ฝุ่นมันไม่ได้เกิดจากการที่ไม่ได้ใช้นะคะเป็นเพราะว่าณัฐยาคอนเซปต์คือ แป้งไม่ฟุ้ง ไม่ใช่ณัฐยาจ้ะ ดูแล้วก็ทรมานกันคุณผู้ชมเมื่อวานตีแบตหนักมากเจ็บหลังมากแม่ โอ้โห ตายดีกว่า ฟิตฟุด กล้ามนี้ไตเสียบจะฉีกนะคะ ดูดิฉันสิคะ ดูดิฉันกับคุณมาริสิคะทำไมเหงื่อมันต่างกันเหลือเกิน แถมดิฉันทำได้ไม่ครบด้วยนะคะ ฟิตสู้คุณเขาไม่ไหวค่ะเขาเป็นทีมชาติเก่า เราเป็นทีมชาติเอ้าใครดูดเสียง คอบาดี้คุณเขาดีจริงๆมาฮะ
บอกว่าไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าที่อ่ะ ไม่แล้วปกติเขาจะเอาเท้าวางไว้ตรงนี้ แล้วตัวออกมาอีกแต่หนูว่าไม่ได้เพราะเวลาเท้าออกเนี้ยหนูเจ็บเข่า
อ๋อ เจ็บเข่า
เลยต้องเอาเข่าวางไว้นี่
อ๋อ อ๋อฮะ เนี่ยค่ะห้องเวทนะคะสุดยอดเลยได้เข้ามาใช้แค่ตอนเล่นท่านี้แหละ <laughs> นี้พี่จะเข้าบ่อย เพราะว่าพี่จะต้องเดินทะลุออกไปให้อาหารปลาตรงนู้นเข้าออกทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเลยพี่ฟิตมาก
พี่จะเข้าทุกวัน เข้าทุกวันเช้าเย็นเลย
ไปให้อาหารปลา
สภาพเพื่อนออกกำลังกายนะคะ
โหดเกิน คนออกโปรแกรมอะ
<laughs> จะได้แข็งแรงเร็วๆไง
โอ้เมื่อวานก็ตีแบบตูดฉีกมาไหมหลังนี่ก็ไม่ไหวจะเคลียร์
มันต้องทำเพราะไม่งั้นมันก็พอหยุดไปมาเล่นใหม่ก็ระบมใหม่หยุดไปเล่นใหม่ก็ระบมใหม่อยู่งี้ดิ
เดี๋ยวอาบน้ำอะหนูลากพี่ไปแถวเนี้ยนะลากขึ้นไปข้างบนให้ด้วยเลย
<laughs>
ขี่มอไซค์มา สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราก็ได้เลิกเอารถมาต่อภาษีแล้วนะหลังจากไม่ได้มาต่อเลยวันนี้ก็มาที่ไดทูนะ ของขนส่งนนท์ นี่สบายมอไซค์สามารถมาได้นะคะ ไก่กุ๊กกุ๊ก นี่อีนี่ขี้เหร่สุดในบ้านเลย ออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มีคนสวยอยู่หนึ่งคนแสบด้วยมีขนซาตินนะคะแล้วก็มีขนกลับ ลูกเล็ก อันนี้พ่อพันธุ์คุณพิซซ่าเป็นพ่อพันธุ์นะคะที่เหลือเป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็เราก็จะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ ไปเรื่อยๆนะอันนี้ตอนนี้เอาขนกลับเอาพ่อขนกลับมาทำอยู่ นี่คนนี้คือพ่อขนกลับสวยมาก ส่วนอันนี้เป็นขน ซาตินนะซิลกี้ซาตินขนเขาจะเรียกๆคล้ายนกพิราบแล้วก็เดี๋ยวจะฟูขึ้นเดี๋ยววันพฤหัสจะมีคนมาเอา สวยสีนี้ก็สวยอันนี้พี่แลมโบ้เดี๋ยวมีคนนู้นมีคนจะมาเอาคนนู้นกับคนนู้นไป พิซซ่าพิซซ่า คู่อริเนี่ยคู่อรินะนี่พิซซ่าอีพ่อพันธุ์ คนนี้หัวฟูดีจังเลยลูกฟูดีจังเลยลูก นี่ก็ฟูดีจังเลยลูกฮะเดินทางมองเห็นเปล่า บางตัวก็แก่แล้วนะคะบางตัวก็เดี๋ยวปลดไปให้เขาไข่เฉยๆไม่ทำไม่ผสมละขี้อายสีดำอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ไว้สลับนะคะเพราะว่าบางทีเราก็อยากได้ ขนดำเนาะ ขนธรรมดาสีดำเป็นขนไหมสีดำมาแหละว่าง่าย พี่เขาทำท่าอะไรวะ กระโดดขึ้นมาแล้วโอ้โหขี้ตรงขี้ตาเต็มไปหมดฮะ นอนมาไงเนี่ยนอนทั้งวันวันนี้นอนทั้งวันใช่ไหมแต่ก็ดีแล้วแหละ มาดูท่าเขา <laughs> โอ้ยขี้ตาก็ติดดีจังไม่เอา โชว์เขี้ยวเหรอครับโชว์เขี้ยวเหรอครับวิลลี่
ไม่ดี
อู้ หอนเป็นหมาเลยค่ะน่ากินไหมกับข้าว อยากกินเหรอน้ำพริกกะปิอ่ะ มีบางคนบังคับใช่ไหม
ฮะ อืมถามสามรอบอ่ะ
สามรอบ ก็ไม่รู้อ่ะ แต่
จะกินหรือจะกิน
คือน้ำพริกกะปิก็คือเกือบจะได้แบบว่าชามซุปแล้วปรุงแล้วล่ะปรุงแล้วแหละ
ไม่ว่าจะทำน้ำจิ้มทำน้ำพริกทำอะไรก็แล้วแต่ได้เป็นชามไม่ได้เป็นถ้วย
จ้ะจะได้ซดได้ไงป้าแจ๋ชอบซด ส่งลูกชายสุดหล่อไปแล้วนะคะ เทคนิคการเอารถขึ้นบนรถกระบะ ผู้ชายสุดหล่อ ได้ไหมพี่ ใช้ไปแล้วมีคนมาซื้อไปใช้ต่อแล้วเพราะว่านัดผ่าตัดเยอะนัดเอามันไม่ค่อยอยู่คันมันใหญ่ เดี๋ยวหาเล็กลงหน่อยส่ง ลูกชายไปแล้วนะคะ ไปให้คนที่เขาใช้ต่อ